Z T V.
สวัสดีค่ะ ZTV Special วันนี้เอรายงานตัวอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจัดแบบยิ่งใหญ่สุดๆ งานนี้นะคะเขาจัดขึ้นภายใต้มาตรการรักษาความปลอดภัยระดับสูงที่สุด ภายในงานจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นตามไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่ที่บูธ isuzu นะคะในงานมหกรรมยานยนต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร isuzu เซลส์จำกัดค่ะ ก็อยากจะถามคุณคาซาฮาระนะคะว่าวันนี้ isuzu นำรถไฮไลท์อะไรมาโชว์บ้างคะ
はい。えっと、まず ディーマックス なんですけれども、My New アイディーというコンセプトのも
คุณคาซาร่าก็เล่าว่านะคะบูธ isuzu ปีนี้มาในคอนเซ็ปต์ My New ไอ ดี My New Isuzu D-Max นะคะนำทัพโดยนะคะรถรุ่นใหม่ล่าสุดของเราคือ Pickup Isuzu D-Max นะคะซึ่งมีสีที่โดดเด่นมากคือสี Opaque Grey นะคะหรือว่าเทา Opaque ซึ่งเป็นเทรนด์สีใหม่ของโลก แล้วก็มีการปรับลุคใหม่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะตามมาด้วย Isuzu Mu X นะคะมีการปรับระบบความปลอดภัยให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในระบบ เอ ดี เอ เอส แล้วก็ X Series ค่ะแรงทะลุไมล์เร้าใจสไตล์ X นะคะแล้วเรามีรถตกแต่งพิเศษด้วยนะคะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้รถรวมทั้งหมด สิบสี่ คันที่บูธ Isuzu ในงานมหกรรมยานยนต์ค่ะ แล้วท่านผู้ชมที่มาจองรถ Isuzu ในงาน Motor Expo นี้จะได้รับอะไรบ้างเป็นแคมเปญพิเศษค่ะ
はい。えっとですね、今回は全部でよんじゅうにの
คุณคาซาร่าบอกว่าอยากจะให้ทุกท่านที่จองรถ Isuzu ในงานมหกรรมยานยนต์นะคะได้รับโบนัสพิเศษปลายปี Isuzu เตรียมทองคำแท้นะคะจำนวนทั้งหมด สี่สิบสอง รางวัลนะคะมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งล้านบาทในงานนี้โดยเฉพาะค่ะ คุณคาซาร่าคะอยากให้เชิญชวนท่านผู้ชมมาชมบูธ Isuzu ในงานมหกรรมยานยนต์ด้วยค่ะ
はい。えっと、じゅうにがつのじゅうににちまで、ここ、ムアントン隊のインパクトアリーナ。
ก็เรามีความยินดีที่จะเรียนเชิญทุกท่านมาชมรถ Isuzu ที่งานมหกรรมยานยนต์นะคะที่ Impact เมืองทองธานีอยากให้ท่านสัมผัสรถ Isuzu ทุกรุ่นมาทดลองขับนะคะได้จนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะเรียนเชิญได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณคาซาร่ามากนะคะที่มาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องบูธ Isuzu ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ。